ในเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ส่วนมากจะยังติดขัดในด้านอารมณ์ ความรู้สึก จึงส่งผลต่อการเรียนรู้ ถ้าพ่อแม่ไม่สังเกต ปล่อยให้เด็กเล่นคนเดียว เด็กก็ยังอยู่ในโลกของตัวเอง หากนานเกินไป เด็กจะไม่สามารถวางใจออกมาจากโลกของตัวเองได้ จึงส่งผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การสื่อสาร และการเข้าสังคม บางคนมีชีวิตแบบหุ่นยนต์ บางคนไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ บางคนสื่อสารไม่ตรงกับอารมณ์ เมื่อได้เล่น เด็กจะส่งผ่านความคิด ความรู้สึกผ่านการเล่น ช่วงเวลานี้เองที่พ่อแม่จะเข้าไปทำความรู้จักกับลูก พร้อมทั้งส่งเสริมพัฒนาการได้พร้อมๆกัน เพื่อให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษ มีธรรมชาติความเป็นเด็ก สามารถคิด สามารถสื่อสารความคิดตัวเอง และสื่อสารกับผู้อื่นได้ การส่งเสริมพัฒนาการผ่านการเล่นในเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ได้แบ่งออกเป็น สี่ ระดับ ตามแนว ดี ไอ อาร์ Floor Time ที่เน้นส่งเสริมพัฒนาการด้วยความรัก ความเข้าใจ ผ่านการเล่น ขั้นตอนที่หนึ่ง เล่นเพื่อช่วยให้ลูกสนใจจดจ่อ การเล่นในขั้นตอนนี้ เป้าหมายคือช่วยให้เด็กสามารถสงบตัวเอง สนใจ จดจ่อกับสิ่งรอบตัว มีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ พ่อแม่เริ่มจากการร่วมเล่นในสิ่งที่ลูกสนใจ ร่วมเล่นของเล่นที่ลูกชอบ โดยให้ลูกเป็นผู้นำการเล่น พ่อแม่มีหน้าที่เป็นเพื่อนที่เสริมความสนุกเข้าไป สอนให้ลูกรู้จักอารมณ์ต่างๆ ผ่านการเล่น ปลอบโยนเมื่อลูกเสียใจ แสดงความยินดีเมื่อลูกทำสำเร็จ ซึ่งการเล่นในขั้นตอนนี้เป็นการเล่นเพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้กันและกัน ขั้นตอนที่สอง เล่นเพื่อช่วยให้ลูกสื่อสาร บอกความต้องการตัวเอง และแก้ปัญหาได้ เป้าหมายคือให้เด็กแสดงความต้องการด้วยสีหน้า แววตา ภาษาท่าทาง คล่อง และตรงความหมาย บอกความต้องการของตัวเองได้ชัดเจน และสื่อสารกลับไปมาได้ต่อเนื่อง ขั้นตอนที่สาม เล่นเพื่อช่วยให้ลูกแสดงความคิดเห็นและใช้ภาษาพูด เป้าหมายคือช่วยให้ลูกบอกความคิด ความต้องการ อารมณ์ความรู้สึกได้ ในขั้นตอนนี้สามารถทำได้ต่อเมื่อเด็กจะเริ่มเล่นสมมุติได้บ้างแล้ว พ่อแม่ชวนเล่นสมมุติในเรื่องชีวิตประจำวัน ง่ายๆสั้นๆก่อน เช่น เล่นตุ๊กตาพ่อแม่ลูก เล่นเป็นคุณหมอตรวจรักษา เล่นทำอาหาร ในระหว่างการเล่นก็ชวนพูดคุย ตอบกลับไปกลับมา ตั้งคำถาม รอคำตอบ เพื่อฝึกการคิดและแก้ปัญหา การเล่นยังช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้าได้เป็นอย่างดี ทุกครั้งที่เล่น ร่างกายได้สัมผัสกัน ลูกจะได้เรียนรู้และใช้งานประสาทสัมผัส มองเห็น ได้กลิ่น และสัมผัส รับรส ได้ยิน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการกระตุ้นการทำงานของสมอง สมองจะทำหน้าที่ประมวลสิ่งที่เข้ามาผ่านทางประสาทสัมผัส เกิดการเรียนรู้ จดจำ ประมวลผล และนำออกมาใช้ ขั้นตอนที่สี่ เล่นเพื่อช่วยให้ลูกเข้าใจเหตุผล คือช่วยให้ลูกเชื่อมโยงความคิด อารมณ์ ความรู้สึก กับความจริงภายนอก เริ่มต้นง่ายๆ จากการทำกิจวัตรประจำวัน ทำความสะอาดบ้าน ถามสาเหตุ รอคำตอบของเหตุผล เป้าหมายสูงสุดคือ ช่วยให้ลูกเข้าใจเหตุผลของคนอื่น และสิ่งรอบตัวได้ ในวัย ศูนย์ถึงห้า ปี เป็นการสร้างพื้นฐานความมั่นคงทางจิตใจให้กับเด็ก ในช่วงเวลานี้เองที่พ่อแม่จะสามารถทำความเข้าใจธรรมชาติในตัวลูกได้ เข้าใจความแตกต่าง เข้าใจว่าลูกมีการรับรู้ได้มากน้อยแค่ไหน และพ่อแม่เองจะสามารถออกแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการลูกได้อย่างมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้น